สวัสดีครับเด็กๆครับวันนี้นะครับอยู่กับครูปาล์มในรายวิชาของสุขศึกษาและพละศึกษานะครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็มาเรียนเรื่องของการสร้างเสริมสุขภาพที่ดีนะครับ สิ่งที่เด็กจะได้เรียนรู้นะครับก็คือ บอกลักษณะของการที่มีสุขภาพดีได้นะครับ เลือกกินอาหารที่มีประโยชน์นะครับระบุของใช้และของเล่นที่ มีผลเสียต่อสุขภาพนะนะครับ มาดูกันนะครับมาดูที่การสร้างเสริมสุขภาพที่ดี การมีสุขภาพที่ดีนะครับก็จะประกอบไปด้วยลักษณะของการมีสุขภาพดี การปฏิบัติตนเพื่อสุขภาพที่ดีนะครับ ข้อที่สองครับ การเลือก รับประทานอาหารที่มีประโยชน์นะครับก็จะมีประกอบไปด้วยนะครับ อาหารที่มีประโยชน์และอาหารที่ไม่มีประโยชน์นะครับ ข้อต่อไปนะครับการหลีกเลี่ยงของใช้และ ของเล่นที่มี ผลเสียต่อสุขภาพนะครับ ของใช้ที่มีผลเสียต่อสุขภาพ ของเล่นที่มีผลเสียต่อสุขภาพนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาเรียนรู้กันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูกันที่ ความหมายของสุขภาพนะครับ สุขภาพหมายถึง ความสมบูรณ์ของร่างกายและจิตใจนะครับ ไม่มีโรคและความพิการ มีปัญญา สามารถอยู่ร่วมกับคนในสังคมได้อย่างมีความสุขนะครับ อันนี้ก็คือสุขภาพนะครับ มาดูลักษณะของการมีสุขภาพดีนะครับ ข้อที่หนึ่งเลยนะครับก็คือร่างกายแข็งแรงนะครับ ผู้ที่มีสุขภาพดีจะมีร่างกายแข็งแรงมีการเจริญเติบโตตามวัย มีภูมิต้านทานต่อโรคนะครับไม่มีการเจ็บป่วยได้ง่าย ไม่เหนื่อยง่ายนะครับและสามารถทำกิจกรรมต่างๆได้ดีนะครับ มาดูในข้อที่สองนะครับ จิตใจร่าเริงแจ่มใสนะครับผู้ที่มีสุขภาพดีนะครับจะมี อารมณ์ดียิ้มแย้มแจ่มใสไม่โกรธง่ายนะครับเข้ากับผู้อื่นได้ง่ายนะครับหรือว่าทำกิจกรรมต่างๆกับคนอื่นๆได้ง่ายนั่นเองนะครับรู้จักการเข้าสังคมนั่นเอง ข้อที่สามครับ มีความสุข ผู้ที่มีสุขภาพดีนะครับจะใช้ชีวิตอย่างมีความสุข มีความสบายอกสบายใจนะครับไม่มีเรื่องทุกข์ใจนะครับอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมได้อย่างมีความสุขนะครับ ข้อที่สี่ครับ มีความปลอดภัยนะครับ ผู้ที่มีสุขภาพดีจะสามารถดูแลและช่วยเหลือตนเอง ให้มีความปลอดภัยจากอันตรายต่างๆนะครับ มีพฤติกรรมที่ปลอดภัยและปฏิบัติตามกฎกติกามารยาทของสังคมนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ การจะข้ามถนนเนี่ย เด็กๆก็ควรจะข้ามในจุดที่เขากำหนด ยกตัวอย่างเช่นทางม้าลายนะครับ ทางม้าลาย การที่เราจะข้ามเนี่ยเราก็ต้องดูนะครับ ว่ามีสัญญาณไฟให้คนเดินข้ามหรือไม่นะครับ ถ้าไม่มีเด็กๆก็ต้องใช้ความระมัดระวังในการมองรถนะครับ หรืออีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่จะปลอดภัยกว่าทางม้าลายก็คือการข้ามสะพานลอยนั่นเองนะครับ มาดูกันต่อนะครับ มาดูกันที่การปฏิบัติตนเพื่อสุขภาพที่ดีนะครับ สุขภาพร่างกายนะครับ ผู้ที่มีสุขภาพดีต้องมีร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรง ซึ่งปฏิบัติได้ดังนี้นะครับ ข้อที่หนึ่งครับ รับประทานอาหารครบห้าหมู่ และดื่มน้ำวันละประมาณ หกถึงแปด แก้วนะครับ ข้อนี้ครูปาล์มคิดว่าเด็กๆสามารถปฏิบัติได้อย่างแน่นอนนะครับ มาดูในข้อที่สองครับ การออกกำลังกายหรือเล่นกีฬาอย่างสม่ำเสมอ ข้อนี้เป็นของอ่าเป็นข้อที่เด็กๆชอบแน่นอนนะครับ ไม่ว่าจะอยู่ในช่วงสถานการณ์ของโควิดก็ตาม เด็กๆก็สามารถออกกำลังกายด้วยตนเองที่บ้านได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเคลื่อนไหวร่างกายแบบอยู่กับที่แบบเคลื่อนที่นะครับ ตามที่ครูปาล์มเคยสอนไปเมื่อเทอมที่หนึ่งนะครับ เด็กๆก็สามารถนำมาใช้ในการออกกำลังกายได้นั่นเองนะครับ ข้อที่สามครับ นอนหลับพักผ่อนอย่างเพียงพอ และขับถ่ายให้เป็นเวลาทุกวัน ข้อนี้นะครับ เด็กๆก็สามารถทำได้นะครับ โดยเด็กๆจะต้องนอนหลับพักผ่อนอย่างน้อยวันละ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงเป็นอย่างน้อยนะครับ อ่า และการขับถ่ายฝึกการขับถ่ายให้เป็นเวลานะครับ เพื่อระบบขับถ่ายของเด็กจะได้ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองนะครับ ข้อสำคัญในการนอนหลับพักผ่อนอย่างเพียงพอนี้นะครับ ก็คือก่อนที่เด็กจะนอนนะครับ เด็กๆก็ควรจะหลีกเลี่ยงการสัมผัสแสงจากหน้าจอโทรศัพท์หรือหน้าจอทีวีนะครับ เพราะจะทำให้เด็กนอนหลับได้ยากนั่นเองนะครับ และมีอาการปวดที่บริเวณดวงตานะครับ อันนี้ก็เป็นข้อระวังนะครับที่เด็กๆควรจะหลีกเลี่ยงนั่นเอง ข้อที่สี่ครับ อาบน้ำแปรงฟันให้สะอาดนะครับ ทุกวัน ตัดเล็บมือเล็บเท้าให้สั้นนะครับ และสวมเสื้อผ้าที่สะอาดนั่นเอง ยิ่งในช่วงสถานการณ์ของโควิดนะครับ การอาบน้ำหรือการทำความสะอาดร่างกาย รวมถึงเสื้อผ้าที่สวมใส่เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับ ถ้าเด็กออกไปด้านนอกนะครับ และกลับเข้ามาเนี่ยเด็กๆก็ควรจะเปลี่ยนเสื้อผ้าทันทีนะครับ และอาบน้ำทำความสะอาดร่างกาย ส่วนเสื้อผ้าที่เด็กๆสวมไปด้านนอกนะครับ ก็ควรจะทำความสะอาด ล้างน้ำหรือว่าซักเลยนะครับ เพื่อป้องกันเชื้อโรคนั่นเองนะครับ มาดูกันต่อในข้อที่ สองจุดสอง นะครับ สุขภาพจิตดีนะครับ ผู้ที่มีสุขภาพดีนะครับ ต้องมีจิตใจแจ่มใส ซึ่งปฏิบัติได้ดังนี้นะครับ ข้อที่หนึ่งครับ ทำกิจกรรมและพักผ่อนร่วมกับครอบครัวเป็นประจำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการออกไปแคมปิ้งนะครับ ตามสวนสาธารณะต่างๆ หรือตามอุทยานต่างๆ หรือแม้กระทั่งการทำอาหารกินร่วมกันนะครับ การนอนดูหนังฟังเพลงร่วมกันนั่นเองนะครับ มาดูในข้อที่สองครับ ทำกิจกรรมที่ตนเองชอบหรือเล่นกับเพื่อนเมื่อมีเวลาว่างนะครับ ข้อนี้นะครับอาจจะมีข้อยกเว้นอยู่นะครับ ตามสถานการณ์ของโควิด ซึ่งเด็กอาจจะไม่สามารถไปเล่นกับเพื่อนๆได้นะครับ อาจจะต้องเล่นกับสมาชิกภายในครอบครัว หรือเล่นกับพี่ๆน้องๆนะครับ ก็ถือว่าเป็นการทำกิจกรรมที่มีประโยชน์นะครับ ที่เด็กสามารถทำเองได้นะครับ โดยต้องคำนึงถึงความปลอดภัยและความเหมาะสมของกิจกรรมที่เด็กๆเล่นด้วยนะครับ ข้อที่สามครับ ฝึกควบคุมอารมณ์ของตนเอง ไม่ให้โมโหได้ง่ายนะครับ รู้จักให้อภัยผู้อื่นนะครับ ข้อนี้เป็นข้อที่สำคัญมากนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ เช่น การควบคุมอารมณ์ของตนเองเมื่อเด็กๆอยากจะได้สิ่งของสิ่งใดสิ่งหนึ่ง แต่คุณพ่อคุณแม่บอกว่ามันไม่จำเป็นนะครับ หรือไม่สามารถซื้อให้ได้เนี่ย เด็กๆก็ต้องมีการควบคุมอารมณ์ของตนเองนะครับ โดยที่ไม่แสดงออกมา สิ่งที่เด็กๆแสดงออกมานะครับ จะเป็นการร้องไห้นะครับ หรือโวยวายต่างๆเนี่ย เป็นสิ่งที่ไม่ควรทำนะครับ เด็กๆก็ควรจะฝึกควบคุมอารมณ์ตนเองและเข้าใจเหตุผลว่าทำไมที่ผู้ปกครองไม่สามารถที่จะให้เด็กเล่นได้หรือว่าซื้อให้เด็กได้นั่นเองนะครับ มาดูกันต่อในข้อที่สี่ครับ ทำกิจกรรมที่ผ่อนคลายอารมณ์นะครับ เช่น ฟังเพลง อ่านหนังสือนิทาน ดูการ์ตูนนะครับ หรือว่าดูโทรทัศน์ที่มีประโยชน์นะครับ เมื่อมีปัญหาต่างๆเนี่ย เด็กๆก็ต้องกล้าที่จะไปพูดคุยกับพ่อแม่นะครับ หรือว่าไปปรึกษาพ่อแม่หรือผู้ปกครองให้เขารับทราบนะครับ เพื่อจะได้ช่วยกันแก้ปัญหานะครับ มาดูกันต่อนะครับ ข้อที่ สองจุดสาม นะครับ ก็คือการมีความสุขนั่นเองนะครับ ผู้ที่มีสุขภาพดีต้องดูแลตนเองให้มีความสุข ซึ่งปฏิบัติได้ดังนี้นะครับ ข้อที่หนึ่งครับ มีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แก่ผู้อื่นนะครับ อันนี้ก็คือการที่เราเป็นผู้ให้นะครับ หรือว่ามีน้ำใจต่อผู้ผู้อื่นเนี่ย เราก็จะมีความสุขกายสุขใจนั่นเองนะครับ เมื่อเห็นคนอื่นเขามีความสุขด้วยนะครับ ข้อที่สองครับ รู้จักการเสียสละ ไม่เบียดเบียนและเอาเปรียบผู้อื่นนะครับ ข้อนี้เป็นข้อที่สำคัญด้วยเช่นกันนะครับ มาดูกันต่อในข้อที่สามครับ มีความเมตตากรุณา ช่วยเหลือผู้อื่นนะครับ หรือว่าผู้ที่อ่อนแอกว่านะครับ ยกตัวอย่างเช่นเด็กๆเจอ คนที่ตาบอดนะครับ และเขาทำสิ่งของหล่นอยู่เนี่ย เด็กๆก็แสดงความมีน้ำใจช่วยเหลือเขาโดยการช่วยในการหยิบหรือว่ายกของเนี่ยให้กับเขานะครับ อันนี้ก็เป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆนะครับ เป็นการช่วยเหลือผู้อื่นนะครับ อันนี้เป็นแค่ตัวอย่างนะ เด็กๆอาจจะทำได้มากกว่าที่ครูปาล์มยกตัวอย่างก็ได้นะครับ มาดูกันต่อในข้อที่สี่ครับ พอใจในสิ่งที่ตนเองมีและไม่อิจฉาผู้อื่นครับ ยกตัวอย่างเช่น เห็นเพื่อนครับ มีปากกาแท่งใหม่มาสวยมากเลยนะครับ มีลวดลายของโดเรมอน เด็กๆมีเป็นแบบธรรมดา ไม่มีลวดลาย เด็กๆก็เกิดความอิจฉาอยากจะได้ของผู้อื่น อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ไม่ควรทำนะครับ เราก็ต้องพอใจในสิ่งที่ตนเองมี โดยนึกถึงประโยชน์ที่เด็กๆจะได้รับนะครับ ก็คือเป็นดินสอหรือเป็นปากกาเหมือนกัน เด็กๆก็สามารถใช้ในการโน้ตบันทึกหรือใช้ในการเขียนภาพวาดภาพต่างๆได้เหมือนกันนะครับ ต่อไปนะครับ มาดูในข้อที่ห้านะครับ ดูแลและช่วยเหลือสังคมส่วนรวม ยกตัวอย่างนะครับ การทำกิจกรรมกับครอบครัว เช่นการไปปลูกต้นไม้ การไปช่วยในการเก็บขยะตามสวนสาธารณะต่างๆ หรือสิ่งที่เด็กๆสามารถทำได้เลยเมื่ออยู่ที่บ้านนะครับ ก็คือการรู้จักการประหยัดนะครับ ประหยัดอะไร ประหยัดน้ำ ประหยัดไฟ รู้จักการคัดแยกขยะนะครับ ก็เป็นการช่วยเหลือสังคมในรูปแบบหนึ่งนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับ มาดูในข้อที่ สองจุดสี่ เกี่ยวกับความปลอดภัยนะครับ ผู้ที่มีสุขภาพดีนะครับ ต้องดูแลตนเองให้ปลอดภัย ซึ่งสามารถปฏิบัติได้ดังนี้นะครับ ข้อหนึ่งเลยครับ เด็กๆต้องไม่ประมาท ต้องมีสตินะครับ รู้จักระมัดระวังตนเอง จากภัยอันตรายอยู่ตลอดเวลานะครับ ยกตัวอย่างเช่นเด็กๆเดินอยู่ริมถนนเนี่ย เด็กๆก็ต้องสังเกตนะครับ สังเกตการสัญจรไปมาของรถนะครับ ซึ่งอาจจะก่อให้เกิดอันตรายต่อตัวเด็กๆได้นะครับ มาดูในข้อที่สองครับ ไม่พูดคุยหรือหลงเชื่อคำชักชวนของคนที่เด็กๆไม่รู้จัก ชวนเช่นเขามาชวนไปเที่ยวนะครับ ซึ่งเป็นคนที่เด็กๆไม่รู้จักเลย เด็กๆอาจจะโดนเป็นไงครับ หลอกพาไปขายนะครับ หรือไป ค้าอวัยวะ นะครับ ซึ่งจะเป็นผลเสียต่อตัวเด็กๆเองนะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้เด็กๆก็ควรจะ มีความระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับ ข้อต่อไปนะครับ ไม่ยุ่งเกี่ยวกับสารเสพติด และปฏิเสธเมื่อมีคนชักชวนให้ทดลองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเหล้าเบียร์บุหรี่หรือยาเสพติดชนิดอื่นๆนะครับ เด็กๆไม่ควรจะไปยุ่งเกี่ยวเลยนะครับ เพราะมันมีแต่ ผลเสียต่อสุขภาพร่างกาย ของเด็กๆเองนะครับ และอาจจะมีผลเสียต่ออนาคตของเด็กๆนะครับ เพราะการไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดเนี่ยเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายนั่นเองนะครับ มามาดูกันต่อในข้อที่สี่ครับ ปฏิบัติตามกฎระเบียบของบ้าน โรงเรียน ชุมชน และสังคม นะครับ ถ้าเด็กและคนทุกคนปฏิบัติตามกฎที่เขากำหนดขึ้นมาเนี่ย บ้านเมืองของเราก็จะ มีแต่ความสงบสุขนั่นเองนะครับ